สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าพายุคมปาสุมาเนาะครับเนาะกะเมื่อมาฮอดที่ประเทศไทยก็สิเป็น อ่า เขาเรียกว่าความกดอากาศต่ำนะครับเฮ็ดให้ฝนในบ้านเฮานี่ตก เมื่อฝนตกแล้วเผ่าข่าก็สิไปหาไซลีไซต้อนนะครับเนาะเป็นอาหาร เป็นชีวิตอ่าเป็นวิถีชีวิตเนาะครับเนาะส่วนหนึ่งก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกปลาปลาเดือนะครับเนาะอีกส่วนหนึ่งก็ปิ้งย่างกินเก็บถนอมอาหารไว้เฮ็ดปลาส้มปลาน้อยปลาแจ่วเนาะครับเนาะ กามื้อนี้บ่าวนิดก็จะพาไปเบิ่งบรรยากาศในการยามหลี่เนาะครับเนาะแบบโบราณโบราณเฮาว่าหลี่เฮ็ดจังใดยามจังใดเนาะครับเนาะสิมาหรือใดกะ ตามมาเบิ่งเลยครับ โอ้โห เน่าเบิด เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งแน่ แม่นบ่คุณเนาะ เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวจังเบิ่งเอาขึ้นมาก่อน มัดซะก่อนมัดซะก่อน คุณน่ะ หลังเดียวนะครับเอ้ยนี่นะพูดอ่ะ โอ้ย เสียนกรรมเฮ็ดเวียกแล้วมื้อนี้ครับพี่น้อง เฮ้ยเบิ่งนี่ เอฟ ซี มีแต่ปลาซิว ปลาซิวดอกเข่าครับเก่าเข่าอันพันปลาซิวอันนี้ลงอันผลกสิเบิดได้เนาะเขาว่านะ ไปครับยามหลังไง เดี๋ยวเบิ่ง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 อยู่บ่นี่ เจ้าจึงอ่ามา ฮะ มือสิเปาะ มาอีกแล้วครับรอบนี้ โอ้โห โอ้ย เฮ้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  โอ้โห
เออนี่อืมถ่ายลงเฟซเลยอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ
ปลาหมอปลาเข็งนะครับรอบนี้
เออ ปลาเที่ยวดอกเขา
เออซิวดอกเข่า นี่ครับ ก็ไปยามมารอบนี้ก็ ปลาเข็งก็เริ่มสิลงเลยนะครับปลาซิวดอกเข่าก็ ลงหลายนะครับเนาะ
เออ เดี๋ยวนี้ยายกันยาย
ยายเนาะหันยาวกว่านั้นเลย
เออเออบรรทัดเจ้าจะจะช่วย ไปหาที่กล่องเออจะหาอยู่เอาอยู่เออเดี๋ยวน้อยเอาให้เลยยับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นอันนั้นก่อน
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เออเอาท้ายท้ายเข้าไป
เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็มาอีก โอ้ไปซิวอ้าวจะถ่ายนี่นะแม่ยายนี่นี่เห็นไหมนี่ส้มปลา
โอ้คักเลยบ่ซิวนั่นน่ะ
อืม ส้มอ้าว
มาเบิ่งนะครับเด้อปลามื้อนี้นะ อุ้ยหลายก็หลายแท้ๆ ปลาใหญ่มันยังบ่ลง โอ้ยขาวมนก็มี โอ้ซิวนี่เห็ดปลาแดกนะครับแล้วเห็ดปลาสุบเนาะโอ้ยจะหมกนะครับนี่ใบตองก็มาแล้ว ข้าวคั่วหัวตะไคร้พร้อม นี่
เอาแข็งอยู่ในทางเลย
แต่ เดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะ เอหน่อยนะครับ ถึงปิ้งถึงอ้อครับ เอฟ ซี มื้อนี้นะ
นี่ดูตรงนี้ก่อนนี่ดูตรงนี้ก่อนนะ
โอ้โห
ปลาขามนน้อยอ่ะ
อันนี้ปลาขาวมนเด้อครับ เอฟ ซี
ปลาขามนน้อยนะคะ
ท้ายท้ายไปก็นี่นะ
โอ้โห
ก็ถ่าย
พูดนะ
ถ่ายบ่
เขาอยากเลยนี่เลย
ปลาขาวน่ะ
ก็ถ่ายเขาอยากลูก นี่ปลาซิวนี่มันพกอยู่
เออเขาเขาจะเห็ดส้มนะ
นะครับทั้งเห็ดปลาแดกนะครับมื้อนี้นะ
เฮ็ดจมพร้อม
เห็ดส้มเห็ดปลาแดก สุดยอด
ป้าเสียแล้วนั่นน่ะเสียเป็นคน
นะ
ปลาเค็งมาอยู่พุ่นน่ะบ่แล้ว
ใส่ใส่ใส่หีบใส่หีบ อันน่ะที่ล่างก่อนบอก นี่นะครับ
เดี๋ยวลุงเอ้ย
ดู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 พี่น้อง เอฟ ซี มาเด้อมาปิ้งปลาเมื่อนี้ปิ้งปลาขาวได้
ปิ้งง่ายๆเลย
ยายจิ๊กก็เงือกตัวหนูเขาจะเห็นยายจิ๊กอ่ะ
ปิ้ง
บ่บ่บ่หัวเงือกก็ได้
เขาเห็นยายจิ๊กแล้วโอ๊ยไปยายจิ๊กได้เห็นปลาเยอะอ่ะ
โอ้ยอะ
ยายจิ๊ก
นี่ครับ เอฟ ซี
เออเออ
บ่ได้จัดได้เผาได้
เบิ้งบาท
อืมจะเท่าไร
บ่ได้จัดได้
มา
อร่อยอร่อยทั้งนั้นน่ะ
มาได้ครับนะกินปิ้งปลาน้ำกันแล้วมันนี่
ไปกิน
เดี๋ยวเผาให้ก่อน
ยายจะมาหอมแท้
โอ้โห
อีกหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมกเดี๋ยวไปกินแล้วมกกันเนี่ยเดี๋ยว
หอมหอม
สำหรับ เอฟ ซี เผ่าไทยคากะ นี่นะครับนี่
เห็นนี่บ่ลาวน่ะ
ยอด
บ่เห็นหน้า
หายห่วยห่วยอยู่
อ้นมันบ่เห็นหน้าเราได้
ครับผม ปิ้ง
ฮะเห็นอยู่บ่
ปิ้งปลาขาวกับพร้อมแล้วบาท มาได้ครับเด้อบาทนี่ กินข้าวกินน้ำน้ำกัน
เออข้าวเหนียวข้าวเหนียวใส่เลย
ครับผม เบิ่งหน้าเข้าไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ หยามหลี่เนาะครับเนาะก็ขอจบไว้สำนี้แหละครับ
จะเผาได้จะเผาได้บอกท่านได้นั่นได้ จะเผาโย ยังไม่ถูกัพูดแม่
คร บ ครับ เบิ่งไงครับ ลูกโดดก็ ยอด โอ้ยแซ่บแซ่บท่าน
เอากระขาวงามบ่
อ๋องาม มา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 คุณอ่ะ นะครับเด้อปีปลา ปลาลงยี่ ยอดเลย
บ่ได้ถ่ายเลยตอนนี้ก็ถ่ายปลาเนี่ย พื้นบ้านอีกแล้ว ไปบ่ว่าคนกินก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะ
เอาเอามา